พญาน้อยชมตลาด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ตลาดน้ำทุ่งบัวชมค่ะ โอ้โห เมื่อกี้เดินผ่านเข้ามานะคะ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าแต่ละร้านค้าเนี่ยจะเป็นยังไงมีรายละเอียดเดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปข้างในนะคะ แล้ววันนี้ค่ะขอพบกับรายการที่มีชื่อว่า
อย่าไป อย่าดิ้นนะ
ล็อกไว้
อย่าล็อกไว้
เดี๋ยว
อย่าดิ้น
เดี๋ยวอรชรเขาไม่ได้ดิ้นเลย เอ็งน่ะดิ้นอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะคะ
ไม่นะเจ้าค่ะ
นี่อะไรเหรอคะอะไรคะ
ท่านพญาขอรับ ตอนนี้เราจับได้แล้ว
อย่าดิ้นนะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครขอรับท่านพญา
ท่านเจ้าค่ะ
แต่งตัวไม่เหมือนพวกเราเลยขอรับ
กล้าดีมากเลยนะ ที่กล้าเหยียบย่ำในเรือนของเราแบบนี้
ท่านพระยาเจี๊ยบผู้หลงยุคมาจากอดีตดีด เป็นคนถือตัวเจ้าอารมณ์มีนิสัยดุร้าย <laughs> ไม่ใช่เฮ้ยดุร้ายมันใช้กับห้องโหดร้ายเจ้ายศเจ้าอย่างรักความเป็นไทยขี้โวยวายและชอบให้คนเอาอกเอาใจ <laughs> โดยเฉพาะเฉาๆ <laughs> ติดตามมาด้วยทาสคนสนิทอีกสองคนนั่นก็คือ คนแรก <laughs> นางทาสลำเจียกโอ้โห ชื่อก็กินขาดแวว <laughs> นางทาสผู้เลอโฉมเฮ้ยเลอโฉมหรือเสียโฉม งามสุดในปัตตภีงามไม่มีทิฏฐิงามระเบิดระเบ้องามอุ้ยงามจัดนักเจ้างามหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆงามเหลือกินเหลือใช้โอ้ยงามไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านจะงามไปไหนเนี่ยแม่คุณคนที่สอง ทาสเรียวเฮ้ยอะไรเรียว <laughs> เรียวจริงเปล่า <laughs> ผู้มีความเข้มแข็งเป็นคนขี้ระแวงคอยดูแลคุ้มกันพระยาเจี๊ยบให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง <laughs> งานที่แล้วโดนเสียบมา2 ดอก <laughs> และคนสุดท้ายน้องเมย์สุดสวยรวยเสน่ห์ <laughs> เป็นคนอ่อนหวานน่ารักนิสัยดี <laughs> ยังไม่มีพันธะว้ายข้อหลังเนี่ยโดนใจว่ะ และก็เพราะวิบัติเคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้เธอต้องมาเจอกับท่านพระยาและทาสทั้งสองที่หลงยุคมาโอ้โหเรื่องราวหัวหมุนจึงเกิดขึ้นเอาละสิเอาละจุ้ย <laughs> เริ่มตื่นเต้ว <laughs> เธอจึงต้องพามนุษย์จากอดีตท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อหาประตูแห่งกาลเวลาที่จะส่งพวกเขากลับไปให้ได้โอ้ยเรื่องยาว ประตูแห่งกาลเวลาจะอยู่แห่งหนตำบลใดและพวกเขาจะกลับยุคได้หรือไม่คงต้องติดตามกันต่อแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> รับรองฮาระเบิดระเบ้อ
เจ้าบอกมาเจ้าชื่อเสียงอะไรแล้วมาเพื่อจุดประสงค์อะไร บอกข้ามาบอกข้ามา
โทษนะคะอะไรกันคะเนี่ยเป็นอะไรกัน
ยังจะถามอีก
เป็นอะไรเหรอ
ยังจะปากดีอีก
ถึงเรือนของข้ายังไม่รู้จักอีกว่าข้าเป็นใคร เจ้ามาที่เรือนของข้าได้ยังไงอะฮะ
ใช่เจ้าค่ะท่าน
ที่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
บัตรซบ สถานที่ท่องเที่ยวบ้าเลยมันเรือนของข้า ข้าอยู่ที่นี่มา40 กว่าปีแล้วข้ายังไม่เคยเห็นหน้าเจ้าเลย
เจ้าค่ะ
เรือนของข้าออกจากว้าย
ท่านเจ้าค่ะ เบาไม่เข้าใจเจ้าค่ะ ว่าเรือนของท่าน
ทำไมเป็นเช่นนี้ได้วะ
หรือเพราะว่า แม่หญิงคนนี้แน่เหรอ
อะไรแม่หญิง
ที่ทำให้เรือนของพวกเราเป็นเช่นนี้เจ้าค่ะ
โทษนะคะงงมากนี่
นี่เจ้ากินบ้านกินเรือนของข้าเหรอ
ตะกะถึงขนาดนี้เลยหรือ
ฉันเหรอ
โอ้ใช่ขอรับดูสิหน้าตาไม่เหมือนคนผิวพรรณปุปะผมก็มีน้อยไม่น่าเกิดเป็นมนุษย์
ด่ามัน
แต่
นี่เจ้าเป็นใครเจ้าบอกข้ามานะแล้วบ้านเรือนข้าหายไปไหน
คือว่าฉันชื่อเมย์ค่ะวันนี้มาทำรายการที่ตลาดน้ำ
ชื่อแม่
ชื่อนี่เจ้านี่ชื่อเมใครตั้งให้เจ้าเนี่ยพ่อแม่ของเจ้าไม่เคยคิดเลยชื่อเมชื่อเชยซะเหลือเกิน
ใช่เจ้าค่ะ
ค่ะ
ลำเจียก
เบาคิด เจ้าค่ะ
ลำเจียก
เจ้าค่ะ
นี่มันต้องชื่อนี้
อ๋อ
เม
อืม
ชื่อเต็มๆคงจะใช้ชื่อนี้แน่เจ้าค่ะ
ชื่ออะไร
เมลุลอยเจ้าค่ะ
<laughs> พูดดีมากเลยอีลำเจียก
เออ
เจ้าค่ะ
พี่โกรธ
ไม่โกรธค่ะ
ไม่ค่ะโกรธที่เขาใส่อัฐิอะค่ะ
โกรธใส่อติก็
ขอโทษนะคะ
โกรธใส่อติ
เป็นอะไรนะคะเป็นอะไรนะคะเนี่ย
ท่านพญาเจ้าค่ะ
ท่านพญาคะนี่ตัวอะไรคะ
โอ้
มันก็เป็นมนุษย์แบบเรานี่แหละแต่มันเป็นมนุษย์ที่ไม่เหมือนมนุษย์
ยังกล้าถาม
นี่เจ้าช่วยบอกทีเถอะบ้านเรือนข้าหายไปไหนอะทำไมเหลือแค่แต่กำแพงเช่นนี้อะ
ไป กันใหญ่แล้วค่ะ
ฮะ
คือ
ท่าน
สงสัยจะอาการหนักค่ะ
พญาดูสิแล้วมองไปรอบๆมันช่างแตกต่างจากสมัยก่อน เอ๊ะสมัยนี้สิ
ผู้คน ก็แต่งตัวกันแปลกๆเอาตัวมันไปฆ่า
มันทำไมมันเปลี่ยนไปอย่างนี้
ท่านเจ้าค่ะ
เอาตัวไปลงโทษนะพูดแล้วมันยังยิ้มอีก
ท่านพญาครับ
ท่านเจ้าค่ะ
ท่านพญาใจเย็นๆ
ฮะ
ท่านเจ้าค่ะหลายเท้ามากเลยนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
คนอย่างพญาไม่เคยกลัวใครเจ้ามองหน้าข้าแล้วยิ้มอย่างนั้นเหรอฮะ
ท่านเจ้าค่ะ โอ้ท่านเจ้าค่ะ
ฮะ
ท่านพญาคะ
แหวงแหวง
โอ้ท่านพญา
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
ใจเย็นๆขอรับ
ข้าจะว่ายน้ำไปหามัน
โอ้
มันกล้ามองหน้าข้าได้อย่างไงวะฮะ
ห้ามห้าม
เอาอย่างนี้ค่ะ
แล้วเสื้อผ้าเจ้าไม่มีใส่กันหรือไงฮะ แต่งตัวเช่นนี้เจ้าไม่กลัวโดนทำไม่ดีไม่ร้ายเหรอ
เอาอย่างนี้ค่ะ
ท่านเจ้าค่ะ เบาๆสักนิดเจ้าค่ะเบาขอร้อง เบาเบา
ไปลากตัวมันมา ไปลากตัวไอ้พวกนั้นมา
ท่านเจ้าพญา เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเมย์เนี่ยจะพาท่านเจ้าพญานะคะเดินชมให้ทั่วเลยแล้วก็เดี๋ยวพาไปเคลียร์ทีหลังเอาไหมคะเอาไหมคะ
ไม่ได้แล้วล่ะมันท้าขนาด
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆตายแล้วคุณผู้ชมค่ะหนักมากเลยค่ะ
ท่านพญาขอรับท่านพญาจำไม่ได้เหรอว่าท่านพญาน่ะว่ายน้ำไม่เป็น
นั่นน่ะสิคะโอ้ย
อุตะ
ข้างล่างมีจระเข้ด้วยนะคะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
จระเข้คือตัวอะไรเจ้าคะ
ค่ะ หน้าแบบนี้ค่ะ
โอ้ยจระเข้ไม่ต้องกลัวจระเข้เอาไม้ตีมันก็แตกไป
โอ้
อันนั้นจระเข้เจ้าค่ะ
โอเคงั้น
ข้าดูแล้ว เหมือนไม่ใช่เมืองข้าเลยอ่ะ
พญาน้อยชมตลาด
เจ้าค่ะเบ่าคิดว่าอย่างนั้นเจ้าค่ะ
ผู้คนก็หน้าตาแปลกๆเจ้าชื่อเมย์
คุณผู้ชมคะ งั้น ค่ะ
ช่วยข้าด้วยเถอะพาข้ากลับเมืองที
โอเค โอเค ได้ค่ะ คุณผู้ชมคะงั้นเราขอเปลี่ยนชื่อรายการนะคะ เป็นพญาน้อยชมตลาดค่ะ ไปกันค่ะไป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 เดี๋ยว
ท่านพญาเข้าไปก่อนเลย
มาเร็ว
ระวังตัวนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวผมจะคอยดูแลให้
เจ้ามองหน้าข้า
หาเรื่องเจ้าค่ะเบ่ากลัวเจ้าค่ะ
เจ้ามองหน้าข้าจำไว้นะ
โอ้โหยโป๊ะเชะเป๊ะโชะเจอความวุ่นวายแบบนี้เข้าไป คงปวดขบองหน้าดูเลยนะจ๊ะน้องเมจ๋า <laughs> ชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่าน้องเมเนี่ยจะทำให้ท่านพระยาและท่านทั้งสองสงบลงได้หรือไม่ เฮ้ยพูดแล้วก็เหนื่อยใจแทน <laughs> ท่านพระยาอย่าไปทำอะไรพี่ๆที่ตลาดเขาเลยนะครับ ขอร้องเถอะพะยะค่ะ <laughs> ดูลิเกมาเมื่อคืน <laughs> เขาก็แค่ขำในความประหลาดของพวกท่านเท่านั้นเองแหละครับ ว่าแต่พักสักครู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาชมกันต่อนะครับ <laughs> ไปละ <laughs> เอ้าลิเกเอ้ยละนาเชิด
พญาน้อยชมตลาด